การแบ่งเค้กโควต้ารัฐมนตรีจบไปแล้วนะครับแต่การแบ่งสรรปันส่วน ตำแหน่งในฝ่ายบริหารผู้ช่วยที่ปรึกษาหรือตำแหน่งทางสภาอย่างประธานกรรมาธิการต่างๆเนี่ยจะลงล็อกไหมครับ
ครับจริงๆแล้วนี่จะเป็นคิวถัดไปนะครับเป็นล็อตถัดไป
อืม ครับ
จากการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับคราวนี้ก็จะมาถึงคิวของการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารจะมีความสำคัญมากกว่าตำแหน่งในนิติบัญญัตินะฮะ
ครับ ครับ
อย่างที่คุณเจษฎาพูดถึงประธานกรรมาธิการชุดต่างๆที่เป็นข่าวคราวกันอยู่ณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเทียบกับตำแหน่งฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยห่างกันเยอะครับ
อืม ครับ
ตำแหน่งในฝ่ายบริหารยังเหลือล็อตต่อไปนะครับซึ่งเป็นล็อตที่นักการเมืองก็ดีสสก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการและไขว่คว้าและพยายามที่จะหาโอกาสนะครับ
อืม ครับ
ก็คือตำแหน่ง3ตำแหน่งสำคัญที่คุณเจษฎาเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้
อืม
1ตำแหน่งที่ปรึกษา
ครับ
2ตำแหน่งเลขานุการ
อืม
3ตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละท่านจะมีอย่างน้อย3ตำแหน่งนี้พ่วงท้ายเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ อืม
3ตำแหน่งนี้ยังไปมีตำแหน่งงอกออกมาอีกก็มีนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นตำแหน่งที่ปรึกษา
อืม
อย่างเป็นทางการ
ครับ
ที่มีเงินเดือนมีตำแหน่งมีโต๊ะทำงานมีทีมงานเนี่ยมี 1คน
ครับ อ่า
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับที่ปรึกษาของรัฐมนตรีมีกันอื้อเลยฮะ
อ่า
ยังไม่นับรวมคณะที่ปรึกษายังไม่นับรวมที่ปรึกษาเดินมาชนกัน
ครับ
คงจะจำก็ได้ข่าวคราวเรื่องของการทุจริตบางโครงการในช่วงที่ผ่านมา
อืมอืม
บอกมันเกี่ยวเนื่องกับที่ปรึกษารัฐมนตรี
เดี๋ยวถามก่อนอย่างที่ปรึกษารัฐมนตรีบางคนอย่างที่คุณประจักษ์บอกบางคนนี่ที่ปรึกษาเดินชนกันเลยเขามีไว้ทำไมล่ะครับ
คือตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ไว้รองรับ
อ่า
สำหรับฝ่ายการเมือง ความจริงเนี่ยเดิมทีมันมีตำแหน่งที่ปรึกษากับตำแหน่งเลขานุการ
ครับ
ส่วนตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยเนี่ยมาเพิ่มในสมัยของคุณทักษิณชินวัตร
อ่า
สาเหตุที่เพิ่มเนี่ยก็เข้าใจว่าตำแหน่งที่รองรับฝ่ายการเมืองเนี่ย
ครับ
มันที่มีอยู่ไม่พอ
ไม่ใช่ว่างานเยอะล้นเปล่าเก้าอี้มันไม่พอคนอย่างนี้แหละฮะ
จำได้ใช่ไหมเขามีการจัดสรร ในส่วนของบัญชี
ครับ
ของคนของพรรคเขาเนี่ย
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งมีถึง3บัญชีนะ
ครับ
ก็คือบัญชีสส ระบบเขตสสระบบบัญชีรายชื่อ
อืม ครับ
ส่วนชุดที่3เป็นชุดของรัฐมนตรีและตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆคือมันมีเยอะจน
อืม
จะต้องหาตำแหน่งมารองรับ
ครับ
เมื่อสักครู่ผมพูดถึงตำแหน่งที่ปรึกษา
อ่า
นะฮะจำได้ใช่ไหมเรื่องโครงการทุจริตในโครงการบางโครงการพอเกี่ยวพันบอกว่าเกี่ยวข้องกับที่ปรึกษารัฐมนตรีตอนนี้ก็ถามกันให้ควักไปหมดที่ปรึกษาคนไหนเพราะมันมีหลายคนมากนะฮะ
อืม อ่า ครับ
นี่ยังไม่นับรวมนะครับเรื่องของคนที่เป็นเลขานุการก็จะมีทีมงานเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
อืม ครับ
มีทีมงานเลขานุการ ตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีก็จะมีทีมงานด้วยฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งรัฐมนตรีจะมีตำแหน่งทางการเมืองอย่างน้อยเนี่ยที่เป็นทางการ3ตำแหน่ง
อืม ครับ
นี่ยังไม่นับรวมตำแหน่งงอกที่มันจะตามมาอีกเยอะนะฮะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดมันก็เป็นตำแหน่งที่คนที่พลาดหวังจากการเป็นรัฐมนตรี
อืม
พลาดหวังจากตำแหน่งอื่นนะครับตอนนี้ก็ต้องมารอคิวลุ้นเรื่องของการจัดสรรในฝ่ายบริหาร3ตำแหน่งนี้ครับ
จ่อคิวอยู่เยอะไหม
ก็เท่าที่เหลืออยู่ทั้งหมด <laughs> ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในรายชื่อของคณะรัฐมนตรีนั่นแหละฮะ
ครับแบ่งเค้กโควต้าครม.เนี่ยเหมือนจะมีปัญหากว่าจะลงล็อกก็ใช้เวลานานเหมือนกันแต่เก้าอี้นี้ที่มองว่าเป็นเก้าอี้เล็กกว่ารัฐมนตรีเนี่ยมันจะมีปัญหาถึงภาพใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้ไหมหรือว่าจริงๆเป็นเรื่องภายใน
คือเป็นเรื่องของการจัดสรรภายใน
ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดมันก็มีทั้งคนที่ผิดหวังและคนที่สมหวัง
ครับ
คนที่ผิดหวังเนี่ยก็ไม่มีใครยอมรับอยู่แล้ว
อืม
ว่าตัวเองขาดศักยภาพ
ครับ
หรือไม่มีคุณภาพพอที่จะไปนั่งอยู่ในเก้าอี้ตัวนี้
ครับ
แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคุณเจษฎา
ครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงปัญหาที่เรากำลังเจออยู่แก้ไม่ตกนะฮะก็คือปัญหาสภาล่ม
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับปี 40 เนี่ยเขาให้แยกฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติออกจากกันชัดเจนนะ
ครับ
สสหลักๆเขาจะให้ทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัตินะ
อืม
แต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็ได้เห็นใช่ไหมสสหลายต่อหลายคนเนี่ยไปอยู่ฝ่ายบริหาร
ครับ
ไปเดินตามนายกไปเดินตามรัฐมนตรีไปอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีฮะ
อืม
แล้วแต่ละคนไม่ใช่คนสองคนนะครับบางทีเป็น10อ่ะ
อ่า ครับ
แล้วคิดดูครม. 35 บวก 1นะ
ครับ
เอาสสไปอยู่ด้วยสัก คนละ 3-4 คนนะเป็นอย่างเป็นอันนี้เอาอย่างต่ำนะ
อ่า ครับ
แล้วจะใช้คนสักเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาประชุมสภาผู้แทนราษฎรมันถึงมีปัญหาสภาล่มทุกครั้งเพราะองค์ประชุมมันไม่พอ
อืม ครับ
คือคนเหล่านี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาต้องการเนี่ยไปทำงานด้านนิติบัญญัติ
ครับ
พอถึงเวลาประชุมสภาคุณก็มาทำหน้าที่ประชุมสภา
อืม
เป็นผู้แทนราษฎรที่อยู่ในห้องประชุมสภาซึ่งยังไงยังไงมันจะไม่มีปัญหาสภาล่มหรือองค์ประชุมไม่ครบ
ครับ
แต่ถ้าตราบใดที่คนเหล่านี้ รัฐธรรมนูญอยากให้ทำหน้าที่นิติบัญญัติแต่คุณไปทำหน้าที่ฝ่ายบริหารไปเดิมตามฝ่ายบริหารตามนั้นสภาล่มบ้านเรามีอยู่ซ้ำซากแก้ไขยังไงก็ไม่จบไม่สิ้นคุณเจษฎา
ครับ ไม่ทันไรเปิดมาเนี่ยไม่กี่ครั้งไม่กี่รอบได้สภาใหม่นี่ล่มไปแล้วนะนัดแรก
ใช่
สัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่เป็นครั้งแรกของรัฐบาลใหม่
ครับ อืม
รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินเอาละจะเป็นฝ่ายบริหารก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ว่าด้านนิติบัญญัติเนี่ยมันประเดิมมาแล้ว
อืม
ประเดิมท่ามกลางคำถามของผู้คนบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งไปดูรายชื่อไปดูการแสดงตนนะครับ
ครับ
ของพรรคการเมืองต่างๆยิ่งทำให้ผู้คนโดยทั่วไปเกิดคำถามมากขึ้น
อืม
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาเรื่องสภาล่ม
ครับ
เรื่ององค์ประชุมไม่ครบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทำไม ถึงขณะนี้เปิดประชุมได้ไม่กี่ครั้งมันนำไปสู่ปัญหาเดิมๆที่จริงคุณเจษฎาเรื่องการแก้ไขปัญหาสภาล่มปัญหาองค์ประชุมสภาไม่ครบเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคู่กับสภาไทยมานาน
ครับ ครับ
แล้วก็มีความคิดในการที่จะหามาตรการหาวิธีการ
อืม
ในการที่จะรับมือแก้ไขนะ
ครับ
ข้อหนึ่งอย่างที่ผมเรียนไปก็คือแยกฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติออกจากกันให้ได้นะฮะ
อ่า
นอกจากนี้ยังมีอะไร ข้อเสนอให้มีการตัดเงินเดือน
ครับ
ให้มีการตัดเบี้ยเลี้ยง
อืม
สวัสดิการนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นสวัสดิการของสสนะฮะ
แต่มันก็ไม่แก้นี่
มันก็ไม่แก้
ครับ
สมัยที่ ไทยพีเนี่ยยังเป็น ITV นะฮะ
ครับ
สมัยรัฐบาลของคุณบรรหาร
อ่า
ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องสภาล่มเหมือนกัน
อืม
ก็มีข้อเสนอปิ๊งไอเดียกันใหญ่บอกว่าเอาอย่างนี้ไปมอบปิกอัพให้กับสสที่ไม่ขาดประชุมเลย
ครับ
ปรากฏว่างานเข้าครับเพราะว่าการเป็นสสเนี่ยเป็นหน้าที่
ครับ อืม
เป็นภาระโดยตรงอยู่แล้ว
ครับ
เขาจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้แล้วคุณจะต้องไปเสียเงินงบประมาณไปซื้อปิกอัพมาให้เขาทำไม
อืม อ่า
มันก็เหมือนกับคนที่ทำงานในบริษัทอะ
ครับ
คือเขารับมาทำงานอยู่แล้วคุณก็ต้องทำงานให้กับเขาใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าถ้าคุณขาดงานก็เรื่องปกตินะ
อืม
ถ้าไม่อยากไม่ให้ผมขาดงานคุณต้องไปซื้อปิกอัพหรือซื้อรถเก๋งมาให้ผมอย่างนั้นก็ไม่ใช่อยู่แล้ว
ครับ
บางคนบอกว่าเอานับชั่วโมงบางคนชอบมาแล้วแสดงตนปั๊มบัตรเสียบบัตรเรียบร้อยปรากฏหายไปไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องดูตัวตนในห้องประชุมสภาด้วยว่าอยู่ทำหน้าที่ของการเป็นสสหรือเปล่าถ้าอยู่ถึงกี่โมงก็คิดแค่นั้น
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ที่เหลือไม่ต้องคิดครับ
ครับนี่เข้ามาในยุคนี้ไม่งั้นจะถูกย้อนเกล็ดนะต้องเริ่มจากการกวดขันวินัยทั้งฝ่ายนิติบัญญัติหรือนิติบัญญัติบางคนอย่างสสที่จะไปควบตำแหน่งที่อยู่ในฝ่ายบริหารหลังจากนี้ต้องช่วยการตรวจสอบนะครับคุณประจักษ์ครับ
ครับแน่นอนที่สุดครับการตรวจสอบของภาคประชาชนตอนนี้เป็นไปด้วยความเข้มข้นนะครับ
ครับ อืม
ครั้งนี้คุณเจษฎาถึงแม้จะเป็นครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่ผมเชื่อว่าผู้คนโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ให้ความสนใจมากนะครับ
ครับ
ความเดือดร้อนของผู้คนโดยทั่วไปเขาคาดหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่
อืม
แต่รัฐบาลกำลังเดินหน้าจัดตั้งตอนนี้กำลังลุ้น โผครม.กันอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของการประชุมสภา
ครับ อืม
เสียงโดยส่วนใหญ่ของรัฐบาล314เสียงเกินกว่าครึ่งหนึ่งไป60กว่าคนเกือบ70กว่าคนแล้วทำไมจึงปล่อยให้เกิดปัญหาสภาล่มซ้ำซากครับ
อ่า ต้องช่วยกันกวดขันแล้วล่ะครับขอบคุณครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ ครับยินดี